เออไอ้เชี่ยรัดเลยมานี่
ไม่เสียงกูเองเสียงรถนี่เสียงรถชนไง
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย เฮ้ยพวกโอ้ยไอ้เฮียเฮ้ยโอ้ไอ้รัดเลยแม่งโดนก่อนเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เชี่ย
เยี่ยมชาวไซย่าตก
เอาไอ้เหี้ย กูมาเจอลิงโชคดีนะลันเลอร์
มึงจะฟันลิงทำไม
ไอ้เหี้ยหมาอยู่ตรงนี้
มึงจะฟันลิงทำไม กูปาขี้ใส่ลิงแล้วปล่อยไหมไอ้เหี้ยมึงต้องล่าหมาไม่ได้ล่าลิงไอ้เหี้ย
อ่า เฮ้ยใช้เลยเหรอ
อุ้ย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 เฮ้ยอีกรอบ
เย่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 ใช้เลยเหรอวะ
อุ้ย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 เฮ้ยเหี้ยสามเวฟอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียเพิ่งเคยเจอไอ้สัตว์
โอ้ ไอ้สัตว์ดีนะใส่ผ้าคลุมอีเวทไว้ไอ้เหี้ยอีเวทแบบสามครั้งติดอะไอ้เหี้ย
ไม้ตายสาม
เฉย ขยับนั่นน่ะขยับดิเฮ้ยขยับไปหัวไอ้โอ้โห กูแบบไอ้เหี้ยนี่อย่างงี้
เหี้ยกากเอ้ย มึงเนี่ยมึงควรจะไปเล่น
เนี่ย
quest ฟลิ้นช็อตอะไอ้เหี้ย
ขยับไปหัวไอ้โอ้